ฉันนี่มันติ่งขั้นเทพจริงๆ แอบถ่ายรูปไว้เพียบเลยอะ นี่มัน ทนายเพทายนี่ ไม่อยู่ในรูปได้ไงอะ ถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ฉันขอถามอะไรคุณหน่อยสิ คุณเคยรู้สึกเป็นห่วงใครแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า
ก็เคยนะครับ แต่ว่านานมากแล้ว
รักครั้งแรกเหรอคะ
ก็ประมาณนั้นนะครับ ความจริงก็ยังเจอกันอยู่นะครับ แต่เขาน่าจะจำผมไม่ได้หรอก
อ้าว แล้ว ทำไมคุณไม่บอกเขาไปตรงๆเลยล่ะคะว่าคุณเป็นใคร ไม่เห็นต้องรอให้เขาจำได้เลย
ไม่ครับ สำหรับผม เรื่องนี้มันเป็นเหมือนเกมนะครับ
น้องชายคุณที่เขาหายตัวไปอ่ะ เขากลับมาแล้วใช่ไหม
ใช่
หรือว่าทนายเพทายเป็นน้องของคุณงั้นเหรอ
คดีของพ่อผมเหรอครับ
ตอนที่พ่อนายตามจับวิทูลเนี่ย เขาน่าจะมีส่วนทำให้แฟนของวิทูลพลัดตกตึกจนเสียชีวิตระหว่างหลบหนี
ถ้างั้นคนที่เขารักก็ตกลงมาตายในสภาพนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ วิทูลคงคิดจะแก้แค้นพ่อนาย แต่พ่อนาย เสียชีวิตไปแล้ว
พี่อยากคุยด้วยหน่อย มีใครรู้บ้าง ว่านายคือมีนา
ก็พี่ไง มันเลยคิดจะฆ่าผม หรือไม่ก็พี่แทนสินะ
ถ้ามันจะฆ่าพี่นาย ทำไมมันไม่ลงมือเลย จะไปฆ่าคนอื่นแล้วส่งรูปมาขู่ทำไม
มันอาจจะส่งมาเตือนความจำก่อนที่จะลงมือฆ่าผมหรือพี่ไงครับ
แน่ใจเหรอ ว่ามันอยากจะฆ่านายกับพี่นาย เป้าหมายของมัน อาจจะไม่ใช่พี่นายก็ได้ มันน่าจะอยากเห็นคนที่พี่นายรัก ถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม มันต้องการเห็นพี่นาย อยู่อย่างทรมานไปตลอดชีวิต
คนที่พี่รัก คุณไอ
หรืออาจจะเป็นนายก็ได้
แต่ไม่มีใครรู้นี่ครับว่าผมเป็นน้องเขา
นายวิทูลพยายามพาแฟนหลบหนี จึงเกิดอุบัติเหตุระหว่างการจับกุม ทำให้เธอพลัดตกลงมาจากที่สูง ถูกเหล็กแหลมเสียบตายอย่างสยดสยอง ที่เขาคิดจะแก้แค้น อาจเป็นไปได้ว่าระหว่างการจับกุม พ่อมีส่วนทำให้คนรักของเขาตาย นี่คือแรงจูงใจ
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบ อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบ